โอ้โห ศรีริต้าทำตะลึงช็อตนี้แฟนๆเห็นแล้วต้องรีบทัก คันตารัวๆ ใครเห็นแล้วก็ต้องทัก แม้แม่ศรีริต้าจะยุ่งดูแลลูกตลอดเวลาแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ที่สวยมากๆตั้งแต่ท้องยันคลอด วางจากเสียงลูกก็หักออกมากำลังถ่ายฟรีนหนุ่มตลอด จนตอนนี้ หุ่นคุณแม่เฟิร์มมากกลับมาเป๊ะเหมือนเดิมอีกแล้ว อย่างภาพล่าสุด ในอินสตาแกรมของริต้าก็แจกความสวยและความสดใส สวยเป๊ะ สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนจุดนี้แฟนๆก็แห่ชื่นชมและอิจฉารัวๆหลังเห็นหุ่นคุณแม่ที่เฟิร์มเข้าเข้าที่ขาเรียวเล็ก มากเวอร์